เริ่มต้นข่าวแรกก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มบอยปกรณ์ออกมาพูดถึงกรณีที่มีคนนะคะเห็นว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าบอยเนี่ยจะไปจีบสาวเฟย์หรือเปล่าเฟย์พรปวีหรือว่าเฟย์ฟางแก้วนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะบอกว่าเห็นแอบคนเห็นแบบแอบไปเที่ยวด้วยกันนะอะไรอย่างนี้นะคะล่าสุดออกมาเปิดใจเรียบร้อยแล้วนะคะยอมรับแบบเต็มอกแมนๆเลยลูกผู้ชายเลยนะคะบอกว่าเดินหน้าจีบอยู่นะคะอ่ะเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
ครับที่ Safari World ครับ ก็สนุกดี ก็ไปจริงๆครับผมเวลาตอนไปเราก็ไปเฉยๆแบบหมายถึงว่าไม่ได้ว่าแบบต้อง ปิดบังหรือว่าอะไรแต่ว่าความจริงวันนั้นก็มีคนมาขอถ่ายรูปบ้างถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยครับด้วยส่วนตัวเองเลยพอมาดูคลิปสัมภาษณ์ตัวเองอะไรเงี้ยก็นิดนึงเหมือนกันนะรู้สึกแบบไม่รู้สึกพอดูแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับที่ตัวเองตอบไปเหมือนกันนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบดูแล้ว ไม่ชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็ชอบเฟย์ครับแล้วก็จีบน้องเขาอยู่ครับแต่ว่าไอเรื่องว่าจะหลังจากนี้จะจีบติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องอนาคตแล้วก็ได้คุยครับได้คุย เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เหมือนกับว่า เหมือนเราก็รู้จักกันก็เหมือนก็เข้าใจกันนะว่าอะไรทำไมถึงตอบไปแบบนั้นหรืออะไรยังไงอะไรแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันเกิดจากความเกรงใจที่มีกับตัวแค่ไม่ใช่แค่น้องเขาแต่กับครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ยอมรับแบบแมนๆไปเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบสาวเฟย์อยู่เพราะว่ามีคนเนี่ยเห็นไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกันแล้วประเด็นก็คือว่ามีคนเนี่ยก็มาขอถ่ายรูปก็ปกตินะเขาก็ให้ถ่าย
อืม เอาเวลาเราเจอดาราเราก็ต้องแบบพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ใช่ คนเห็นว่าไปกันสองคนเขาก็เลยเอ๊ยยังไงนะจีบกันหรือเปล่านะคะหนุ่มบอยก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ที่ออกมาพูดรอบที่แล้วก็แบบว่าเอ้ยดูขัดๆดูแปลกๆแต่ว่าด้วยความที่
อืม ปากแข็งเนาะ
ให้เขาบอกให้เกียรติฝ่ายหญิงก่อนให้เกียรติฝ่ายหญิงอยู่นะคะแต่ครั้งนี้เปิดใจแบบแมนๆเลยว่ากำลังตามจีบอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ เอาล่ะนะคะแหมครั้งที่แล้วมันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งอยู่บอกว่า
เนาะ
แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงในสเปคของผมเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมครั้งนี้นะคะไม่ต้องมีอะไรปิดบังกันแล้วเดินหน้าเต็มที่เราก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ